อันนี้ก็จะเป็นการเปิดสวิตช์นะคะ
กราบสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับร้านพี่ไฟมาแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็พามาดูระบบไฟรถเข้าใหม่นะครับผมนะอันนี้ก็เจ้าของเดิมแต่งระบบไฟมานะครับผมนะรถร้านพี่ไฟมาแล้วเข้าใหม่ครับผมคันนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับผมคันนี้ผมมีเอกสารเล่มเขียวชุดโอนลอยมีให้ครบๆเลยนะครับผมนะนี่เจ้าของเดิมแต่งมาทำไฟมาสวยๆพร้อมขับขี่นะครับผมนะสนใจสามารถทักแชทเข้ามาได้ช่องทางแฟนเพจ Facebook พี่ไฟมาแล้วนะครับผมนะนี่ลูกค้าก็จะได้ไฟสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็ลูกค้าก็แต่งภายนอกมาด้วยนะครับคันนี้เป็นลูกเดิมแคมนะครับผมนะเจ้าของเดิมแจ้งมาขับขี่ได้ปกตินะครับผมนะหน้าจอเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลด้วยนะครับคันนี้พี่ไฟลองขับขี่ดูแล้วนะครับผมนะก็จะพาเดินดูรอบคันนะครับผมนะนี่ไฟก็จะวิบวับวิบวับประมาณนี้เลยนะครับผมนะซื้อรถผ่านออนไลน์ทุกครั้งร้านพี่ไฟนะครับผมนะก่อนโอนเงินนะผมแนะนำให้วิดีโอคอลเห็นหน้ารถกับพี่ไฟก่อนทุกครั้งนะครับผมนะเพื่อความมั่นใจว่าเป็นร้านจริงๆนะครับผมนะและร้านเราใช้เป็นชื่อบัญชีร้านที่ไฟมาแล้วเท่านั้นนะครับผมนะนี่จะพาเดินดูนะครับผมนะไฟหน้ายังใสๆอยู่เลยนะครับผมนะลูกค้าได้ไปคือพร้อมขับหล่อๆนะครับผมนะอันนี้ยังไม่ได้สตาร์ทนะครับผมนะมาทำคลิปให้ดูเดินดูรอบคันแล้วก็ดูไฟด้วยนะครับโช้คเชิกท่อเทอร์ล้อเลอนี่แต่งมาให้เรียบร้อยพร้อมขับหล่อๆสนใจอย่าลืมทักแชทเข้ามานะครับผมนะสนใจรถมอเตอร์ไซค์มือสองอย่าลืมนึกถึงร้านพี่ไฟมาแล้วนะครับผมนะนี่ลูกค้าเดินรถแบบนี้สวยๆพร้อมขับไปเลยนะครับนี่พาเดินดูใกล้ๆเลยนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นรถมือสองนะครับผมนะตามสภาพมีร่องรอยตามการใช้งานนะครับผมนะแต่ดูโดยรวมแล้วถือว่าสวยเลยนะครับผมนะเวฟร้อยสิบไอมือสองนะผมนะสนใจรถมอเตอร์ไซค์มือสองอย่าลืมนึกถึงร้านพี่ไฟมาแล้วนะครับผมนะร้านตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับผมนะอยากจะเข้ามาดูที่ร้านก็ได้นะครับผมนะหรือลูกค้าไม่สะดวกก็สามารถจัดส่งได้ครับ